ห้าสิบ ข้อคิดการใช้ชีวิตนี้หวังว่าจะช่วยให้ใครหลายคนที่กำลังเศร้า ท้อใจ เครียดวิตกกังวลได้ผ่อนคลายลงไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เคยถามตัวเองหรือเปล่าว่าทำไมเราถึงมีทุกข์มากกว่าสุข ไม่มีใครไม่มีทุกข์ก็จริง แต่ถ้าในแต่ละวันเราสุขมากกว่าทุกข์ก็ดีสินะ จะได้ไม่เครียดเศร้าหรือเก็บกดอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่เราก็ยังเป็นเราถึงทุกข์ มันจะไม่หายแต่ขอให้มันจางลงไปบ้างได้ไหม หนึ่ง ไม่มีใครแคร์เราจริงๆนอกจากตัวเราเอง สอง ออกไปท่องเที่ยวพบเจอผู้คนดีกว่า จมอยู่กับความคิดลบๆ สาม รักตัวเองให้มากก่อนจะไปตามใจคนอื่น สี่ ร้องไห้ได้ไม่ผิด ห้า เลิกเกรงใจคนอื่นจนตัวเองไม่โอเค หก รู้จักขอโทษในสิ่งที่ทำผิด เจ็ด ทำงานเพื่อความสุขของตัวเองไม่ใช่เพื่อคนอื่น แปด ใครว่าเงินไม่สำคัญรีบหาแล้วออกไปใช้ชีวิต เก้า ทำอะไรผิดพลาดน่าอายวันเดียวคนอื่นก็ลืมเราก็ควรลืมเหมือนกัน สิบ เลิกกดดันตัวเอง อะไรจะเกิดมันก็เกิด สิบเอ็ด กล้าปฏิเสธแล้วเดินออกมา สิบสอง ทำเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กให้ได้ สิบสาม เมื่อตัดสินใจแล้วจะดีจะเลวยังไงไม่ต้องหันกลับไปมองอีก สิบสี่ คุยกับตัวเองอยากด่าคนก็นั่งด่าหน้ากระจกได้ สิบห้า ถ้ารู้สึกแย่ก็ตะโกนออกมาดังๆ สิบหก บอกตรงๆอย่างที่เราคิดไม่ต้องฝืนความรู้สึก สิบเจ็ด หาหนังสือหรือใครสักคนเป็นที่ระบายเวลาเราทุกข์ สิบแปด ถ้าคนวุ่นวายเลี้ยงสัตว์ไว้พูดคุยด้วยจะดีกว่า ตัวอย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนเก็บกดจนเครียดก็ตะโกนระบายดังๆคนเดียวในห้องหรือฉีกกระดาษจะช่วยให้ผ่อนคลายลงได้ คิดว่าไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยิน ถึงจะได้ยินก็ไม่แคร์บอกว่าที่ตะโกนเพราะตกใจเป็นต้น ดีกว่าทำร้ายร่างกายตัวเองเยอะเลย แถมสร้างสรรค์กว่าด้วย สิบเก้า ถ้าเจ็บก็ร้องไห้ออกมา ยี่สิบ เจ็บแล้วต้องจำ ยี่สิบเอ็ด เลิกพูดกับคนที่พูดด้วยยาก ยี่สิบสอง เป็นผู้ฟังมากว่าผู้พูด ยี่สิบสาม รู้จักขอบคุณในสิ่งเล็กน้อยที่ผู้อื่นทำให้ ยี่สิบสี่ กอดตัวเองบ้าง ตัวอย่างเช่นเหน็ดเหนื่อยจากการเปลี่ยนนิสัยหรือจิตใจคน ถ้าเรารักตัวเองมากพอก็ควรปล่อยวาง หากอารมณ์ไม่ดีที่เห็นคนคนนั้นทำตัวไม่ดีอีกก็แค่ปิดหูปิดตาเดินออกมาทำเหมือนมองเขาไม่เห็นก็พอ ยี่สิบห้า อดีตคือทุกข์มีแต่เราที่จดจำมันอยู่ตลอด ยี่สิบหก อดีตคือหนามแหลมหยุดทิ่มแทงตัวเองแต่ให้ถือมันไว้ ยี่สิบเจ็ด ถ้าเราแย่นักก็พูดชมตัวเองเยอะๆ ยี่สิบแปด อดีตคือรอยแผลยิ่งพยายามลบยิ่งเจ็บปวด ยี่สิบเก้า อยู่กับปัจจุบัน พรุ่งนี้ค่อยคิด เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ สามสิบ เขียนในสิ่งที่อยากได้อยากมีจะทำให้ทุกข์น้อยลง ตัวอย่างเช่นเรามีอดีตที่ไม่น่าจดจำ เราเก็บมาทำร้ายตัวเองทุกวัน ขอให้ปล่อยวางกำมันไว้เป็นเครื่องเตือนใจพอ บีบเบาๆให้รู้ว่ามันทำให้เราเข้มแข็งขึ้น แต่อย่าบีบแรงจนเราเองที่จะเจ็บเกินไป สามสิบเอ็ด หยุดคิดแทนคนอื่น สามสิบสอง ช่วยคนไว้มากถึงเวลาไม่มีใครช่วยเราก็ปล่อยวาง สามสิบสาม คิดเสมอทุกวันจะเกิดเรื่องซวยกับเราหนึ่งอย่าง แล้วจะทุกข์น้อยลง สามสิบสี่ โดนขโมยของคิดว่าทำบุญจะทุกข์น้อยลง สามสิบห้า ซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้าง สามสิบหก เงินพิสูจน์คนได้แล้วอย่ากลับไปให้อีกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไม่เคยได้รับสิ่งดีๆจากใครทำไมไม่ให้ของขวัญคำพูดดีๆกับตัวเองบ้างล่ะ ตัวเราเองนั่นแหละที่รักตัวเองมากที่สุด สามสิบเจ็ด สุขภาพดีคือพรที่ประเสริฐที่สุด สามสิบแปด เริ่มเก็บออมเงินตอนนี้ได้แล้ว สามสิบเก้าอย่าพยายามเป็นคนอื่น สี่สิบ มองกระจกแล้วบอกกับตัวเองว่าเราเก่งที่สุดทุกวัน สี่สิบเอ็ด ใครดีมาดีตอบร้ายมาร้ายตอบ สี่สิบสอง หัวเราะให้สุดเสียงไม่ต้องอายใคร ตัวอย่างเช่นเราประพฤติตัวตามกรอบสังคมมากเกินไปจนเครียดเช่นไม่กล้าแต่งตัวเปรี้ยวไม่กล้าพูดคำหยาบเรากำลังจะกลายเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เรา แค่กล้าทำลายกรอบนั้นจะพบว่าจิตใจเราสดใสขึ้นเยอะเลย สี่สิบสาม เครียดก็เดินออกมาหยุดคิดแล้วมองเพดานดอกไม้ สี่สิบสี่ ไม่ต้องเก็บคำพูดแย่ๆมาคิด สี่สิบห้าเวลาเจอเรื่องแย่ๆให้พูดว่าช่างมันเถอะ สี่สิบหก พลัดพราก สูญเสียจากสิ่งที่รัก เป็นเรื่องของชะตายอมรับมันและเดินหน้าต่อให้เร็วที่สุด สี่สิบเจ็ด มองข้ามปัญหาให้ความสำคัญกับวิธีแก้ปัญหาจะดีกว่า สี่สิบแปด ถ้าคิดไม่ออกหาใครสักคนมาช่วยคิด สี่สิบเก้า หยุดแบกรับเรื่องราวต่างๆ ไว้คนเดียว ห้าสิบ เป็นผู้ให้พอพอกับผู้รับ ถ้าชีวิตเราได้รับน้อยไปก็เดินไปขอผู้อื่นให้เราบ้างจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องทำตามทั้งหมด บางข้ออาจจะใช้ความพยายามมากสำหรับใครหลายคน แต่หลายๆข้อเราสามารถเริ่มทำได้ทีละนิดๆ ผมเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตผ่อนคลายได้อีกเยอะเลย ท้ายที่สุดถ้ายังรู้สึกแย่ก็ออกไปข้างนอก หาหนังสือเพื่อนหรือใครสักคนให้เราระบายอย่าอยู่คนเดียวนะ ขอให้มีความสุข